ส่วนบรรยากาศในต่างจังหวัดก็มีการประกอบพิธีปลงผมแก่ผู้เข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ไปดูที่วัดร่ำเปิงตะโปธาราม ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่กันก่อนนะคะ โดยนายชัชวาลปัญญารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นำส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีปลงผมนาคให้แก่นาค แปดสิบเจ็ด คนที่เข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ โดยนาคทั้งหมดจะเข้าพิธีบรรพชาอุปสมบทในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ จากนั้นจะจำวัดปฏิบัติธรรมและลาสิกขาในวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ส่วนที่ศาลาอเนกประสงค์หน้าพระอุโบสถวัดโพชัย พระอารามหลวง อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย นายสมภพสมิตสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีปลงผมตามโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งผู้ปลงผมในครั้งนี้เป็นผู้เข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทจากอำเภอเมือง และจากส่วนราชการระดับจังหวัดจำนวน สามสิบ คน ส่วนผู้เข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทในอีก แปด อำเภอ ก็ทำพิธีปลงผมในอำเภอที่เป็นภูมิลำเนา ซึ่งจังหวัดหนองคายมีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น เก้าสิบสาม คน ส่วนที่วัดมหาธาตุวชิระมงคล อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ นายสมปราดปราบสงคราม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในการประกอบพิธีปลงผมนาคโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน เจ็ดสิบสาม คนค่ะ